ขึ้นเวทีต้อง entertain ได้นะมาร์ทนะอืมคนจะตั้ง
ไอ้
อย่างนี้
ค่อยรับลูกน้องมาให้เจ้าอีก
โอ้โหถ้ามึงได้แบบบาบาดนี่เอาเลยนี่ขยันกตัญญูร้องเพลงเพราะนี่รับมา
คักคักกับบาสอีก
ฮักกว่าวะ
ขาดคนขับรถมันเหรอ
เออ
มีคนขับรถ
เออ
แล้วก็มีสตาฟคนนึงดูแลศิลปิน
เออ
แล้วก็ แล้วคนนี้ครับคอยคอยเบิ่งทาง
เอาผู้ชายนะไม่เอาผู้หญิงนะ
ผู้ชายหมดเลย
เออเอาเพราะว่าผู้หญิงนี่เมียไม่ให้รับ
มามาเอาคนขับรถมามามาคนขับรถ
ได้หรือเปล่าคนขับรถมีมีใบขับขี่บุราม
เออนั่งก่อน
มึงเข้าเกียร์
มันขับได้ เอาถ้าขับไม่ได้เอาให้มันไปตอบคอมเมนต์กันเลย
ตอบคอมเมนต์ อ๋อมันมาตัดคลิป
ตัดเจี๊ยบ
โอ้ยหนุ่มเลย
เอาพูดอะไรศิลปินมา
มันจะกดไลค์จะได้
บางนี้บางนี้ตาดีบางนี้
จะได้ จะได้
ตาดีบางนี้
เออบางนี้ครับบ่เอาวันนี้ครับแทนได้บ่
ฮะบางนี้ครับแทนได้
ฮะ
ครับแทนเลย เออ
โอ้ยไอ้จังนิ้ว
แปดนิ้ว
แปดนิ้วพอหมดโอ้ยลุง
อีกบางนึง
บอยไม่ต้องมีพอแล้ว
บางนี้บางนี้เป็นการ์ด
เอาบริการ
บริการ
ดูแล
ดูแลศิลปิน
เออเอาแต่การเอาพวกนี้ไป
นั่งลงก่อนสุพรรณ
มันต้องมีการ์ดก็คือคนดูแลเราเวลาเราไปรับเชิญหรือแสดงหน้าเวทีนะ
เอาการ์ดการ์ด อืม
คนนั้นก็ต้องน่าเชื่อถือดูแลเราได้ปกป้องเราได้การ์ดนะโอเคเนาะ ไม่ยังอยู่ในคางมือนะครับอาปากดู
มันกินข้าวบ่ได้ กินข้าวบ่ได้บ่ค่อยบ่ค่อยกินข้าว มึงเล่นมาอยู่นี่ บ่เนาะ สิ่งเสพติดไม่มี
มึงไม่ต้องถาม หน้ามันตอบแล้ว ไม่ต้องรอคำตอบจากมัน
โอ้หน้าตอบ
หน้ามันตอบแล้ว
หน้าตอบนี่ด้วย
อืม
อืมรับอยู่นี่
กาด
การดูแลศิลปิน
มึงไปกาดแถวคลองไผ่นะหำนะ
ว่าได้เหรอแบบนี้
โอ้โหไปเจอด่านก็เรียบร้อยสิ พอพอพอ
ไปสัน
อืมไป
โอ้บริงานครับผม
โอ้อืม โอ้ โห